ข้อที่ 8 นะคะ ข้อนี้โจทย์ถามว่า Which of the following blood vessels carries in high oxygenated blood? ก็ถามว่านะคะ หลอดเลือดอันไหนเอ่ย หลอดเลือดอะไรเอ่ยคำว่า blood vessels คำนี้นะคะ แปลว่าหลอดเลือดนะคะลูก หลอดเลือดอะไรนะที่ carries นะคะ ก็คือขนส่งใช่ไหมลูก อันนี้นะคะ carries ในที่นี้ก็คืออ๋อไม่เอาดีกว่า ขนส่งไม่เพราะขอว่าเป็นลำเลียงดีกว่า เออ ดูสวยกว่านะคะ หลอดเลือดอะไรนะคะที่ทำหน้าที่ลำเลียง high oxygenated blood นะคะคำนี้แปลว่าทั้งหมดนี้เลยนะ แปลว่า เลือดที่มี O2 สูงนั่นเองค่ะ เลือดที่มี O2 นะคะสูง oxygenated blood นะคะ ก็เลือดที่มีออกซิเจนเยอะๆนะคะ อ่ะ เส้นเลือดเส้นไหนคะ หลายคนเนี่ย คงจะไปนึกถึงคำว่า artery แน่นอน พอนึกถึงว่า เอ้ย เลือดแดงใช่ไหม ต้อง artery แน่นอน แต่ค่ะ อย่าลืมว่า artery อ่ะพี่แอมไม่เถียงค่ะ ส่วนใหญ่ข้างในมันเป็น oxygenated blood แน่นอน แต่มันจะมีที่เดียวนะคะที่เป็น artery แต่เลือดข้างในนั้นไม่ใช่ oxygenated blood มันกลายเป็นตรงกันข้ามกับคำคำนี้นะคะ ตรงกันข้ามของ oxygenated blood นะคะก็คือ D ค่ะ deoxygenated blood นะคะคำนี้แปลว่าเลือดที่มีออกซิเจนน้อย สังเกตนะคะคำภาษาอังกฤษเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า de มักจะแปลว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นเนี่ย deoxygenated blood แปลว่าเลือดที่มันออกซิเจนต้องพูดว่าออกซิเจนน้อยถูกไหมหรืออย่างเช่นอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อย decreased นะคะ decrease แปลว่าน้อยลงใช่ไหมเนี่ยแหละให้เทคนิคไว้ว่า ดีของฝรั่งมักจะไม่ดีเท่าไหร่ โอเคนะคะ ดังนั้นค่ะ นี่เลยข้อนี้เอามาหลอกเด็กและหวังว่าเด็กๆที่เรียนกับพี่แอมมาแล้วหนูจะไม่ตอบว่า artery นะคะ artery ตรงนี้ที่ชื่อว่า pulmonary artery ห้ามตอบเด็ดขาด แม้ว่าชื่อเขาจะมาลวงด้วย artery ให้เด็กๆตายใจแล้วไปตอบนะคะ แต่ pulmonary artery เป็นหลอดเลือดเดียว ที่ได้ชื่อว่า artery แล้วเลือดภายในไม่ได้เป็น oxygenated blood แต่เลือดข้างในนั้นเป็น deoxygenated blood นะคะ เพราะว่าเส้นเลือดเส้นนี้ส่งเลือดไปฟอกที่ปอดยังจำได้เปล่า ส่งเลือดเสียนะคะ ไปฟอกที่ปอด เลยต้องตั้งชื่อว่ามันเป็น artery เพราะ artery คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจยังจำได้ไหมนะคะ สรุปแปลว่าข้อนี้ไม่ได้ตอบ 3 นะทุกคนนะ ข้อที่ถูกเนี่ยควรจะต้องตอบข้อที่ 1 ต่างหากค่ะ pulmonary vein นะคะ หลายคนอาจจะไม่เลือกเพราะเห็นมันเป็น vein นะคะ ไม่ใช่ค่ะ เส้นเลือดเส้นนี้ส่งเลือดไปเลี้ยง ส่งเลือดดีนะคะ จากปอดดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ ส่งเลือดดีจากปอดกลับมาหัวใจนั่นเองนะคะ ส่วน inferior vena cava นะคะคำนี้พอเดาได้เนาะ vena cava ก็น่าจะเป็นเส้นเลือดดำอยู่แล้วนะคะ เหมือนกันค่ะ superior vena cava เช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปหัวใจกันสักเล็กน้อยนะ ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปที่แสดงถึงการไหลเวียนของเลือดในหัวใจ ที่อยากให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ หนูก็ไปทบทวนชื่อของห้องหัวใจต่างๆ ตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ในส่วนนี้ก็ไปทบทวนนะลูก พี่แอมอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้ให้นะคะ เพราะว่าถือว่าอยู่ในคอร์สเนื้อหาหรืออยู่ในคอร์สที่เป็นวิทยาศาสตร์ภาษาไทยทั้งหมดแล้วในส่วนนั้นเนาะ ในคอร์สนี้เรามาเรียนเน้นเอาศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะจ๊ะ อ่ะ นี่ไงลูก pulmonary artery นะคะ เลือดที่ออกมา นี่ไง artery คือเลือดที่ออกจากหัวใจเห็นไหมคะ แต่เลือดที่มันออกมานี้มันออกจากหัวใจห้องล่างขวาหรือ right ventricle นะคะ ก็เพราะฉะนั้นเลือดในนี้ต้องเป็นเลือดเสียแน่นอน เลือดเสียเราเรียกว่าอะไรนะ deoxygenated blood นั่นเอง อย่าลืมนะจ๊ะ ตรงกันข้ามค่ะ pulmonary vein เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนด้วยนะว่า from lungs นะคะ ก็คือมาจากปอด เลือดที่เข้ามามีแต่เลือดดีๆทั้งนั้นเลย แต่มันชื่อ vein ค่ะ เพราะว่า vein แปลว่าเส้นเลือดที่วิ่งเข้าสู่หัวใจนั่นเอง โอเคนะคะ ตรงนี้หนูไปทบทวนกันนะ นี่ค่ะ ภาพของ oxygenated blood ก็จะมีลักษณะของเลือดที่แดงๆ สดๆ นิดนึง เพราะว่าออกซิเจนมันเยอะ แต่ถ้าเป็น deoxygenated blood ออกซิเจนมันน้อยลงแล้วค่ะ เลือดมันจะมีสีที่คล้ำขึ้นนั่นเอง หากน้องๆ สนใจลงทะเบียนเรียน หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักไปได้เลยที่ LINE แอดที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ